สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ หลังจากใช้ครีมตัวหนึ่งค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วค่ะ ที่เอได้ลองใช้ครีมตัวนี้นั่นก็คือ Reskin Original Line EGF Bomber Cream ค่ะ ซึ่งแบรนด์ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีค่ะ อาจจะไม่รู้จักกันใช่ไหมคะว่าตัวนี้มีสรรพคุณอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ ว่าทำไมเอถึงชอบตัวนี้กันค่ะ Reskin EGF Bomber Cream ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมหลักสำคัญก็คือ EGF นั่นก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีโครงสร้างของกรดอะมิโนในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยถึง 53 ชนิดด้วยกันค่ะ คุณสมบัติก็คือสามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับผิวเราได้ด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะมีลักษณะยังไงกันค่ะ บรรจุมาในแพ็กเกจที่ค่อนข้างแข็งแรงทนทานพอสมควรนะคะ เป็นกระปุกแบบหมุน แล้วก็มีการป้องกันอีกชั้นหนึ่ง เนื้อครีมเป็นสีขาวค่ะ เนื้อครีมค่อนข้างนุ่มดูค่ะ เดี๋ยวเอจะลองปาดให้ดูนะคะว่าเนื้อครีมจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีแค่ไหน เห็นไหมคะ เนื้อครีมค่อนข้างซึมเข้าสู่ได้เร็วทีเดียว แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เอได้ทดลองใช้เจ้าตัวนี้นะคะ มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วเนี่ย เอรู้สึกว่าผิวเอเนี่ยเรียบเนียนขึ้น โดยเฉพาะช่วงแก้มช่วงนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเอจะเป็นคนที่ผิวไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ พอตั้งแต่ได้ลองใช้เจ้าตัวนี้แล้วเนี่ย เอรู้สึกได้ว่าผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้นมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะที่เอบอกค่ะ ช่วงแก้มนี้ แต่เอจะใช้ควบคู่กับพวกสกินแคร์ที่ใช้ตามชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ทั้งเช้าและเย็นเลย รู้สึกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกหลังจากที่ใช้เจ้าตัวนี้นะ ผิวชุ่มชื่นมากขึ้น เพราะปกติแล้วผิวเอจะเป็นคนที่ค่อนข้างขาดน้ำพอสมควร พอได้ลองใช้ตัวนี้เนี่ยหมดปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำไปเลยทีเดียว ถือว่าประทับใจมากค่ะสำหรับตัวนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะที่แบบว่าเอ้ยหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยรู้สึกจะมีขายตามในเครือพารากอนเอ็มโพเรียมค่ะ ในบูธของ Reskin ค่ะ ถ้าคนไหนเนี่ยอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูในทาง Facebook Fanpage ของ Reskin เขาได้นะคะ ยังไงก็วันนี้เอไปก่อนนะคะ ขอฝากบล็อกเอด้วยนะคะ บ๊ายบาย